ก็สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ คลิปนี้มาดู ส่งงานพานท้ายวันที่ 27 มีนาคมนะครับ ตัวนี้เป็นพานท้าย ไม้ยมหอม เคลือบสีมะเกลือทั้งสองตัวเลยนะครับ ใส่ชุด สูบมือ8 มิลล่องท้องหรือล่องล่างนะครับ อันเดียวกันนะครับ พร้อมครอบ ปิดลมครอบไกอลูสีดำนะครับ ตัวนี้ อันนี้ก็เป็นทรงที่ลูกค้าเลือกมานะครับ ส่วนตัวนี้ ใส่ชุดสูบมือ8 มิลล่องท้องเหมือนกันครับ ครอบปิดลมครอบไกสีเงินนะครับตัวนี้ อันนี้ก็เป็นทรงที่ลูกค้าเลือกมานะครับ โอเคครับ สนใจก็สอบถามทางข้อความเพจได้เลยนะครับ รับทำทรงตามสั่งครับ มีทรงให้เลือกเยอะมากนะครับ ทักเข้ามาสอบถามก่อนได้ครับ ทรงกำคอทรงมือสอดนะครับ ท่านใดที่ดูวิดีโอจากใน YouTube ลิงก์เพจกับลิงก์ไลน์อยู่ใต้วิดีโอนะครับ กดลิงก์แล้วทักเข้ามาได้เลยครับ ราคาไม่แพงนะครับ ถ้าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดรับชมคลิปต่อๆไปนะครับ
Niggas in my grill tryna phase me.